ร้องนะครับไม่ร้องนะครับ
ถ้าร้องเสียงกูจะเป็นอย่างนี้ได้ปะ
เฮ้ยเว้ยหน่ากำลังจะร้องระเบะแล้วเนี่ยน้ำตาคอเบ้าเลย เบะ อย่าร้องนะอย่าร้องแพ้แล้วอย่าร้อง
ร้องพ่อร้องแม่
เอ๊ะเราพ่อร้องแม่ด้วย พ่อร้องแม่ว่าโอ้ยสิอุ้ยสิอุ้ยว่ะ
มึงอย่าเสือกไอ้เหี้ยปากดีนะมึงอ่ะ
อะไร เออกูปากดีอะกูกูเก่งไงกูปากดีด้วยแล้วก็เล่นดีด้วยโคตรเก่งโคตรตึงอะพวกกูอะ
น่ายิงยิงหัวดิงอัดตัวกูก่อนอ่ะ
อะไรอะไรเพื่อนมึงอัดตัวพวกกูก่อนไอ้ควาย
ตัวควายมึงอะยิงกูก่อนมึงอะใช้ปืนลูดกันไอ้เหี้ย
มึงอะไรกูมีคลิปอย่าเออกูกูเล่นปืนลูดพ่อมึงกูเล่นลูกซองกับรีเสิร์ตตาแรกอะไอ้โง่
เอา เอาดิมึงเอาคลิปมาดิ
อ้าวกูเอาคลิปมึงเอาเฟซมึงมาไอ้เด็กเหี้ย
เพื่อนมึงเล่นตาในหาแม่มึงเพื่อนมึงอัดตัวทำเหี้ยอะไรล่ะ
อะไรพวกมึงอัดก่อนพวกมึงอัดพวกกูก่อน
มึงอัดกูก่อน
อะไรเพื่อนมึงอะอัดกูก่อน
เพื่อนกูซองยาวยิงหัวมึงอย่าหลอนไอ้เหี้ย
ตรงไอ้หัวพ่อมึงอะกดค้างปัญญาอ่อน
กดค้างไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยเขายิงทีละนัดเถอะ
ทีละพ่อมึงไงเออมึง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 เถียงมึงเถียงเหี้ยอะไรที่มันเป็นน้องกูอ่ะมันทำ
มึงอัดตัวหมามึงเหี้ย
YouTube เว้ยแล้วอย่างมันอัดวิดีโออ่ะมันมีทุกมันมีทุกช็อตที่พวกมึงจะทำกับกู
มึงอย่าเสือกไอ้เหี้ย แม่งตายเย็ดแม่
อะไรอะไรเป็นเหี้ยอะไร
เหี้ยสัตว์นี่น่าสนใจมาก เสียงหมาร้อง
หมาแม่มึงไงเย็นแม่มึงอ่ะ
มึงมึงมาเย็ดหีแม่กูบ้า
เออจริงใช่แล้วถูกต้องรู้ได้ไงเนี่ย ร้องดิร้องร้องมันออกมา
หลงพ่อกูไปเย็ดแม่มึง
ร้องมันออกมาไอ้หนู
หนูแม่มาเล่นเกมได้
ร้องมันออกมา อะไรโคคำพูดมึงโคตรเด็กน้อยไอ้พวกไก่เล่นเกมได้หนูเล่นเกมได้ควายเล่นเกมได้โคตรเด็กอ่ะ ไอเด็กโง่ ไอเด็กกระโปรง
มึงยี่
ไอเด็กนรก สู้กูไม่ได้ท้าหนึ่งหนึ่ง
เกลียดเลย
แพ้ ไม่ยอมรับโคตรโง่
เกลียดเลยล่ะ ไอ้กากไอ้กาก พรุ่งนี้เอากูใหม่ไหมเหี้ย
อะไรนะ
พรุ่งนี้เอากูไหม
หนึ่งหนึ่งกับกูแม่เสียคนน่ารักอ่ะอายุเท่าไหร่อ่ะ
มึงอย่าเสือก
ก็กูอยากเสือกอ่ะ พอดีชอบเสือกแล้วชาวบ้าน
แต่มึงไปเสือกชาวบ้านนะนี่คน ไม่ใช่ชาวบ้าน
เอะเอะ เอออะไรอ่ะ เล่นมุกเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
แม่งตาย
อืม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 เออเออแล้วอย่าร้องนะ
เสียงเหี้ยอะไรอื้อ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 
เสียงตอนที่กูเย็ดแม่มึงอะ
เสียงคนร้องหาเหี้ย
อิ้ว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 แม่มึงร้องอย่างเงี้ย
แม่มึงอะ
แม่มึงอะเสียงแม่มึงจริงซีอิ๊วซีอิ๊วซีอิ๊วเร็วนะแม่มึงร้องอะ
แม่มึงอะร้องอ๋ออ๋ออ๋อ
หมอเหี้ยอะไรเป็นวัวเหรอแม่งเป็นวัวเหรอ
แม่มึงเอาเป็นวัว แม่มึงควายก็ได้
แม่มึงอะเป็นวัวไอ้ควาย
อะไร ฮะ
<laughs> แม่เรียกแม่เรียก
ไม่เรียกที่อะไรน้องเรียกไอ้สัตว์มึงอย่าหลอน
แม่เรียกกูแล้วเนี่ยแม่เรียกมันไม่ไปกินข้าว ฮะ
ไม่ได้ไปกินข้าวไม่ได้ไปกินข้าวกูอยู่กูอยู่บ้านกูเองที่เหี้ยไม่ได้กินข้าว
พูดอะไรอ่ะ
แม่งงับหนู
เพื่อนมึงอายเหรอแพ้แล้วแพ้หนีอ่ะอายไปไหนเนี่ย
แพ้หนีเชี่ยอะไรเพื่อนกูกดออกไอ้สัตว์ กดออกเฉยๆไม่อยากเล่นกับไก่กระโปรง
ไก่กระโปงแต่แพ้
ไอ้เหี้ยแล้วมึงอัดตัว นั่นใช่ไหม
พ่อมึงอ่ะเพื่อนมึงอัดตัวกูก่อนไอ้ควาย
เนี่ยมึงอ่านตัวก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะมึงอัดตัวกูก่อนนะ
ไม่ใช่แม่มึงอะ
เออก็ไม่ใช่แม่กูไงพวกมึงไงพวกมึงยิงไม่ใช่แม่กูมึงเอออะไร
แม่มึงอะเล่นเกมให้ไอ้เหี้ย
แม่กูเล่นเกมตึงกว่ามึงอีกอะแม่กู ยังกับ อาร์ ยู โอเค อะ
อายุโอเคเหี้ย
มึงอะสิเหี้ยอะไร ว่ากูเสียเวลาเล่นเกมดันแต้มกูหมดไอ้เหี้ยไปไปไหนก็ไปไปเด็กเหี้ย
เหมือนไอ้เหี้ย
ตีนกูอะไปไกลส้นตีนอะ มึงไปไกลส้นตีนไป มึงกล้า add เฟซโทรคุยกูปะ
แม่ง หัวไอเรือหีให้ด้วย มึงจะเสียกนะ
เตะดิมึงเตะดิ
กูเที่ยแล้วเนี่ย